เราจะมาทานผลไม้กันนะคะ ผลไม้ผู้ซึ่งมีทั้งความสวย และความอร่อยมากๆ ลูกพลับ เดี๋ยวปาลิดาจะปอกให้ทานนะคะ รอแป๊บ อันนี้ปาลิดาจำลองการพบปะพูดคุยกันภายในครอบครัวหรือว่าธุรกิจแบบเป็นกันเองเล็กๆนะคะ เราก็จะจัดเขาเรียกว่างานค็อกเทลหรือเปล่าปะปาริดาไม่แน่ใจนะ จากลูกพลับ ยี่สิบ บาทเนี่ย เราก็เอามาจัดแต่งแบบนี้ เพื่อให้มันดูเลอค่ามากขึ้น ปกติแล้วเนี่ย งานค็อกเทลพบปะเพื่อพูดจาธุรกิจกันหรือว่าสังสรรค์กันเพื่อความสุขความเบิกบานในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ย เขาก็จะใช้พวกตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ ซึ่งเป็นผลไม้แบบแพงๆอ่ะเนาะ อืม ก็กระหน่ำกันลงมา แต่อันนี้ปาริดาอยากให้เห็นอีกรูปแบบหนึ่งคือเราอาจจะใช้ลูกพลับ ลูกหนึ่งเนี่ยมันผ่าได้หลายชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละลูกเนี่ยให้มั่นใจว่าไม่ฝาด เราก็ควรจะชิมหนึ่งชิ้นก่อนนะ แล้วทีนี้ใครก็จะเอาไปทานเขาก็หยิบไปเป็นชิ้นๆไปชอบไม่ชอบก็ว่ากันไปนะ ก็เป็น ก็ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าเอ่อสิ่งผลไม้ราคาถูกอะค่ะ ก็ก็อยากจะบอกอย่างนั้น เราสามารถเพิ่มมูลค่ามันได้ โดยการจัดแต่งเนาะ อ้าว วันนี้ก็ให้ดูมะพลับอีกแง่มุมหนึ่ง ปาริดานี่ love เขามากเลยอะมะพลับเนี่ย ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม Thanks so much.